สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ศึกจักรพรรดิสวรรค์ เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่สี่ คัมภีร์วิชาหอคอยสะท้านพิภพ ดวงตาของมู่เฉินจ้องมองไปทุกด้านของห้อง มู่เฟิงในฐานะที่เป็นผู้นำตระกูลแห่งคฤหาสน์ตระกูลมู่ เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเสียนอู่ สิ่งต่างๆที่เขาเก็บไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ย่อมมีมากมายและไม่ธรรมดา ทางด้านมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจอะไร เขารีบเดินเข้าไปในห้องหิน และสุ่มหยิบคัมภีร์ขึ้นมาดูทีละเล่มสองเล่ม เขามองไปที่รายละเอียดต่างๆของคัมภีร์ คัมภีร์เมคาอัคคีชั้นมนุษย์ระดับกลาง คัมภีร์จิตวิญญาณถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนคือ คัมภีร์พื้นฐานทางจิตวิญญาณ คัมภีร์การโจมตีทางจิตวิญญาณ คัมภีร์การป้องกันทางจิตวิญญาณ และคัมภีร์จิตวิญญาณ คัมภีร์เหล่านี้จะถูกแบ่งออกเป็นสามชั้น ได้แก่ชั้นมนุษย์ ชั้นราชา ชั้นเทวะ นอกจากนี้แต่ละระดับจะแบ่งออกเป็น ระดับต่ำ ระดับกลาง ระดับสูง คัมภีร์เมคาอัคคีที่อยู่ตรงด้านหน้าของมู่เฉิน คือคัมภีร์พื้นฐานทางจิตวิญญาณ มู่เฉินมองคัมภีร์มากมายจนตาลาย แต่เขาก็สนใจเป็นอย่างมาก เขาค่อยๆเดินเข้าไปในส่วนลึกของห้อง บางครั้งก็หยิบคัมภีร์ขึ้นมาดู แล้วก็วางมันกลับลงอีกครั้ง ผู้นำตระกูลเดินตามหลังมู่เฉินอย่างช้าๆ เพื่อให้เด็กน้อยสามารถเลือกคัมภีร์จิตวิญญาณได้อิสระและถูกใจ คัมภีร์พลังร้อยดาบ ชั้นมนุษย์ระดับสูง คัมภีร์ขุนเขาต้องห้าม ชั้นมนุษย์ระดับสูง มีคัมภีร์จิตวิญญาณจำนวนมากทางด้านหน้าของมู่เฉิน แม้ว่าส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็นเพียงชั้นมนุษย์ แต่มู่เฉินก็รู้ดีว่าคัมภีร์จิตวิญญาณเหล่านี้จะดึงดูดผู้คนจำนวนมาก หากถูกนำออกไปข้างนอก รายการต่างๆของตระกูลมู่ไม่ใช่สิ่งธรรมดาที่ผู้ฝึกตนอาณาจักรเสียนอูจะดูถูกได้ หลังจากเดินไปมาไม่นานนัก มู่เฉินก็เดินไปถึงข้างในลึกสุดของห้องหิน อย่างไรก็ตามเขายังไม่พบคัมภีร์เหมาะสม เขาเงยหน้าขึ้นและจ้องที่ชั้นหินสุดท้าย มีกล่องหยกวางอยู่สามกล่อง เจ้าค่อนข้างมีความทะเยอทะยาน พ่อของเจ้าคนนี้เสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะได้รับทั้งสามสิ่งนี้มา ผู้นำตระกูลเห็นกล่องที่มู่เฉินกำลังจ้องมอง ทำให้เขายิ้มไม่ออก ได้ยินคำพูดนี้ มู่เฉินรีบเดินไปหยิบกล่องด้วยความกระตือรือร้น จากนั้นเขาก็เปิดกล่องทันที แสงสว่างไสวไปทั่วห้อง ความร้อนกระจายออกจากกล่อง เมื่อสัมผัสจะเห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่คัมภีร์ชั้นมนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน คัมภีร์มังกรเพลิง มู่เฉินมองเห็นอักษรบนม้วนคัมภีร์ เขาเผยให้เห็นถึงความแปลกใจจริงๆ แล้วมันเป็นแค่คัมภีร์จิตวิญญาณชั้นราชาระดับต่ำ เขาเข้าใจคุณค่าของคัมภีร์จิตวิญญาณชั้นราชา หากนำมาประมูลไม่สามารถหาซื้อได้ เว้นเสียแต่ว่าพวกเขายินดีที่จะใช้เหรียญวิญญาณอย่างน้อยหนึ่งล้านเหรียญ ใช่ข้าฝึกฝนคัมภีร์มังกรเพลิงนี้ด้วย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าได้รับแก่นสัตว์วิญญาณของนกมังกรไฟ ผู้นำตระกูลพยักหน้ากล่าว มู่เฉินมองดูชั่วครู่ จากนั้นจึงนำคัมภีร์อีกสองเล่มออกมา หนึ่งในม้วนเรียกว่าคัมภีร์สถานฟ้าดิน และอีกเล่มเรียกว่าคัมภีร์เนตรจิตวิญญาณ ทั้งสองเล่มอยู่ในชั้นราชาระดับต่ำ มู่เฉินไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ เขาลังเลไม่รู้จะเลือกคัมภีร์ม้วนใด ในขณะที่เขาตัดสินใจว่าเขาควรเลือกม้วนใด เจ้าเลือกหรือยังคัมภีร์จิตวิญญาณทั้งสามม้วนนี้มีระดับทัดเทียมกัน เจ้าสามารถฝึกหนึ่งในนั้นก่อน และเมื่อเจ้าพบว่าคัมภีร์จิตวิญญาณนั้นไม่เหมาะสมกับเจ้า สามารถนำมาแลกเปลี่ยนในภายหลังได้ ผู้นำตระกูลกล่าวด้วยรอยยิ้ม มู่เฉินลังเลอยู่ชั่วครู่ มือจับสามม้วนคัมภีร์พลิกไปพลิกมา ในท้ายที่สุดก็ประเมินว่าคัมภีร์เนตรจิตวิญญาณเหมาะสมที่สุด แม้ว่าคัมภีร์จิตวิญญาณนี้ไม่ได้มีเฉพาะในการโจมตี แต่ก็มีผลค่อนข้างมากในการสร้างรากฐาน มือของมู่เฉินจับอยู่ที่คัมภีร์เนตรจิตวิญญาณ แต่เมื่อเขากำลังที่จะตัดสินใจเลือกคัมภีร์ม้วนนั้น หัวใจเกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ทำให้เขาจ้องมองผ่านตรงสามกล่องที่วางอยู่ก่อนหน้านี้เข้าไป เขาสังเกตเห็นมีคัมภีร์สีดำปกคลุมด้วยฝุ่นอยู่ม้วนหนึ่ง นี่คือคัมภีร์อะไร มู่เฉินรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครู่หนึ่ง ยื่นมือออกไปคว้าคัมภีร์สีดำทันที เขามองลงไปและสังเกตอักษรจางๆ คัมภีร์วิชาหอคอยสถานพิภพ มู่เฉินจ้องที่ตัวอักษรสี่คำที่พร่ามัว ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย เหตุใดจึงไม่ได้กล่าวถึงอันดับชั้นของคัมภีร์จิตวิญญาณเล่มนี้เลย มู่เฉินมองไปที่พ่อด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ผู้นำตระกูลดูมีสายตาสลับซับซ้อนอย่างมาก ในขณะที่จ้องมองไปที่คัมภีร์สีดำในมือของลูกชาย มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยการโหยหา ท่านพ่อแล้วยื่นคัมภีร์ในมือไปด้านหน้าผู้นำตระกูล แล้วจึงถาม คัมภีร์จิตวิญญาณเล่มนี้คืออะไร ว่าแต่ทำไมมันจึงไม่ระบุอันดับคัมภีร์เลย มันเป็นเพียงคัมภีร์จิตวิญญาณชั้นมนุษย์ เจ้าควรเลือกเล่มอื่น ผู้นำตระกูลพูดอย่างช้าๆ ด้วยความหดหู่ มู่เฉินขมวดคิ้วเข้าหากัน มือที่จับลูบไปมาอยู่บนคัมภีร์สีดำ หลังจากความเงียบสักพัก เขาจึงยิ้มและพูด ข้าต้องการฝึกสิ่งนี้ ร่างกายของผู้นำตระกูลสั่นสะท้านทันที เขาจ้องมองไปที่ใบหน้าของมู่เฉิน เขาสังเกตเห็นการแสดงออกที่อย่างเชื่อมั่น ภายในสายตาที่ไร้เดียงสาของลูกชาย เจ้าต้องการเลือกเล่มนี้จริงๆใช่ไหม ผู้นำตระกูลถามหลังจากหยุดชั่วครู่ และหายใจเข้าลึกๆ มู่เฉินพยักหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ข้าไม่ทราบว่าทำไมจึงเลือกมัน แต่ข้ารู้สึกว่าข้าจะเสียใจถ้าข้าไม่ได้เลือกคัมภีร์เล่มนี้ ท่านพ่อได้รับคัมภีร์จิตวิญญาณเล่มนี้มาจากที่ไหนเหรอ ผู้นำตระกูลจ้องมองไปที่คัมภีร์สีดำด้วยใบหน้าอันซับซ้อน ได้แต่ถอนหายใจยาวๆและหัวเราะด้วยความขมขื่น พึมพำกับตัวเองเบาๆ จริงเขาเป็นลูกของเจ้าจริงๆ คัมภีร์สีดำเล่มนี้คือคัมภีร์ที่ถูกทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้วโดยแม่ของเจ้า ใช่แล้วเธอทิ้งไว้ให้เจ้า เธอยังได้กล่าวไว้อีกว่า ถ้าเป็นไปได้ควรปล่อยให้มันอยู่อย่างสงบในห้องห้องนี้ และไม่ควรฝึกมัน หรือนำมันออกไป ผู้นำตระกูลพูดเบาๆ ท่านแม่ มู่เฉินไม่สามารถช่วยได้ร่างกายสั่นเล็กน้อย เขาพึมพำคำที่ไม่คุ้นเคย เขาไม่เคยเห็นแม่ของเขามาก่อน มีเพียงภาพที่คลุมเครือ แต่อ่อนโยนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ นับตั้งแต่ที่เขาเริ่มจำความได้ เขาไม่เคยถามถึงแม่ของเขาเลย มู่เฟิงก็ไม่ได้พูดถึงเธอ ราวกับว่าพ่อและลูกชาย พยายามหลีกเลี่ยงหัวข้อเกี่ยวกับบุคคลที่มีความสำคัญต่อพวกเขา แม่ยังคงมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เธออยู่ที่ไหน มู่เฉินกล่าวอย่างเลื่อนลอย เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะถามสิ่งที่เขาอยากรู้มากที่สุด เมื่อตอนที่ยังเด็กเขาวาดรูปมากมาย พร้อมทั้งแกะสลักหุ่นที่ทำด้วยไม้ แต่ก็ไม่มีใบหน้าที่ชัดเจนเนื่องจากต้นแบบของรูปวาดและหุ่นไม้ มาจากส่วนลึกของจิตใจเขา หุ่นไม้ทุกชิ้นมีร่องรอยแห่งความหวังและความปรารถนา เรื่องเกี่ยวกับแม่ของเจ้ามีความสลับซับซ้อนอย่างมาก มันไม่ได้ช่วยอะไรถ้าข้าบอกเจ้าตอนนี้ หากเจ้าต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ เจ้าควรฝึกฝนอย่างหนัก เมื่อเจ้าถึงระดับสูงแล้ว เจ้าจะรู้เอง ผู้นำตระกูลเงียบมานานแล้ว และในที่สุดเขาก็ขยับมือ ขณะที่จ้องมองที่มู่เฉิน แม่ไปจากครอบครัวเราใช่หรือไม่ มู่เฉินถามโดยฉับพลัน เจ้าคือคนที่เธอเป็นห่วงมากที่สุด เพราะเธอเป็นคนแบบนั้น เธอจึงเต็มใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เจ้า ผู้นำตระกูลมู่เฟิงไม่ได้ให้คำตอบโดยตรง เขาเอามือลูบหัวของมู่เฉิน พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะพ่อของเจ้าไม่มีความสามารถ ข้าจึงไม่สามารถที่จะช่วยให้แม่ของเจ้าให้อยู่กับเจ้าได้ ข้าเคยลองมาก่อน แต่ข้ายังคงล้มเหลว ข้าขอโทษ มู่เฉินพยักหน้า รอยยิ้มอันสดใสได้ปรากฏขึ้นบนหน้าอันไร้เดียงสาของเขา ท่านพ่อ ท่านอยากเจอท่านแม่อีกครั้งหรือไม่ ใช่ ข้าต้องการ ข้าต้องการจริงๆ ข้าต้องการให้ครอบครัวของเราอยู่กัน พร้อมหน้าอีกครั้งหนึ่ง ผู้นำตระกูลเงยหน้าขึ้นมองข้างบนและพูดพึมพำ ความรู้สึกของความปรารถนายังมีอยู่ภายในเสียงนั้น มู่เฉินกำมือของเขาแน่น เอามือลูบไปที่ตัวอักษรสีดำ ทำให้เกิดความอบอุ่นบนนั้น ไม่นานหลังจากนั้นเขาเงยหน้าขึ้นและยิ้มเล็กน้อยให้กับพ่อของเขา ข้าจะเลือกสิ่งนี้ ไม่ต้องห่วงท่านพ่อข้าจะช่วยท่านเอง ในสิ่งที่ท่านเคยล้มเหลวและทำไม่ได้ ข้าจะทำให้มันสำเร็จเอง ถ้าท่านเชื่อในตัวข้า ปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ครอบครัวของเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้า ท่านรอจนกว่าจะถึงวันนั้นเถิด จะไม่มีใครจะสามารถหยุดสิ่งนี้ได้ ข้าสัญญา ผู้นำตระกูลจ้องมองใบหน้าที่ไร้เดียงสาของลูกชายด้วยความขมขื่น ได้แต่พยักหน้า จริงสิลูกชายของเราไม่ใช่คนธรรมดา เขามีพรสวรรค์อย่างมาก ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า